และหลายท่านเนี่ยนะครับมักจะชอบถามผมว่าถ้าอยากจะพูดภาษาอังกฤษได้ดีต้องทำอย่างไร โอ้โห อันนี้คือเป็นคำตอบที่ <laughs> เขาเรียกว่าถามมาเนี่ยนะครับสั้นๆ แต่สามารถตอบได้ยาวเป็นชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับอ่ะถ้างั้นเนี่ยนะครับผมว่าผมจะลอง break down break down เนี่ยนะครับก็ไม่ได้แปลว่าการพังหรือการเจ๊งของเครื่องยนต์หรือรถยนต์เท่านั้นนะครับแต่ break down เนี่ยนะครับก็จะแปลว่าการแบ่งนะฮะออกมาเป็นชิ้นๆนั่นเองครับหรือเป็นเรื่องราวต่างๆ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็อยากจะมาเล่าเทคนิคนะฮะในการที่เราจะสามารถเก่งภาษาอังกฤษได้เนี่ยนะครับด้วยการตอบให้ไม่ยาวจนเกินไป แต่ก็ไม่สั้นจนน่าตกใจ
Okay.
แล้วคนฟังหรือคนถามก็น่าจะได้คำตอบที่อิ่มสมใจนั่นเองครับ <laughs> เพราะว่าแน่นอนนะครับ ถ้าเขาบอกว่าอยากพูดภาษาอังกฤษเอ่อได้ต้องทำยังไงคะอ๋อก็ต้องเรียนภาษาอังกฤษเยอะๆท่องศัพท์อะครับอ๋อค่ะขอบคุณค่ะอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งผมว่ามันอาจจะสั้นไปหน่อยนะครับ แต่ถ้าเล่ายาวแบบ นะฮะแบบเล่ายาวไปเรื่อยแล้วคือบางทีเคยเจอไหมครับที่แบบเมื่อไหร่เจ๊คนนี้หรือลุงคนนี้เขาจะเลิกพูดสักทีวะเนี่ยกูเบื่อแล้วกูไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับดังนั้นวันนี้เราทำให้มันกระชับนะฮะแต่สามารถจับจุดและจับใจความได้ ด้วยเทคนิค the rule of three นั่นเองครับ The rule of three เนี่ยนะครับที่จริงแล้วถ้าเข้าไปดูใน Google เนี่ยนะครับมันจะเป็นเทคนิคหรือเป็นทริคในการที่เราจะเรียบเรียงเรื่องราวต่างๆ ในการที่เราจะเขียนหรือในการที่เราจะพูดหรือแสดงความคิดเห็นหรือข้อมูลอะไรบางอย่างออกมาให้กระชับ แล้วค่อนข้างจะทำให้เรานั้นสามารถจัดแจงระบบได้ง่าย และคนฟังก็ฟังได้ง่ายครับเรื่องราวมันอาจจะเยอะแยะไปหมดเลยนะครับแต่เราช้อนมาสัก สาม อย่าง แล้วเราเอามาวาง แล้วเราก็เริ่มขยายและขยี้นั่นเองครับนี่นะฮะอย่างเช่นวันนี้นะฮะเราลองดูสไลด์นี้นะครับ วันนี้ main topic ก็คือ how to improve your English ใช่ไหมครับ วิธีการที่เราจะพัฒนาภาษาอังกฤษกันได้อ่ะแน่นอนครับ วันนี้เรามีนะฮะหัวข้อใหญ่นะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะต้องมี sub topic แล้วก็คืออะไรครับ เราก็จะรู้แล้วครับว่าเราจะเอา สาม อย่างนะครับ มาเขาเรียกว่ามาขยายความหรือมาขยี้ประเด็นหลักอย่างไร ผมก็จะเอาสาม topic หรือสาม sub topic เนี่ยนะครับ มาวางไว้ใต้ประเด็นการพัฒนาภาษาอังกฤษนั่นเองครับอ่ะอันดับที่หนึ่งเลยเนี่ยนะครับ ผมว่าสิ่งแรกเลยก็คือผมจะพูดผมจะใส่เลยนะครับ ก็คือ take English classes นั่นเองครับ เรียนภาษาอังกฤษอ่านะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาขยายต่อนะฮะ อันดับที่ สอง ก็คือ self learning and self practice with media อ่านั่นนะครับผมเนี่ยนะฮะระดับที่สามนะครับก็คือ talk to people more นั่นเองครับ อืมนะฮะดังนั้นตอนนี้ผมวาง สาม หัวข้อแล้วนะครับ ชัดเจนแล้วนะ ตามเขาเรียก communication breakdown ของผมเนี่ยนะครับ โอเค อันแรกก็คืออะไรครับ เรียนภาษาอังกฤษ อันดับที่ สอง ก็คือฝึกภาษาอังกฤษจากสื่อต่างๆนั่นนะครับ และอันดับที่สามครับก็คืออะไร ให้พูดกับมนุษย์มากขึ้น ดังนั้นมันจะต้องลงไปที่ชั้นที่สามนะครับ ก็คือ details นะในเรื่องของ details เราก็จะใช้ rule of three ได้เหมือนกันนะครับ จะใช้ rule of three ได้เหมือนกันก็คือ เราอาจจะวางรายละเอียดอีกสัก สาม รายละเอียดนะครับใน detail ที่เราอยากจะขยี้ sub topic เราอย่างเช่น การเรียนภาษาอังกฤษอ่านะครับการเรียนภาษาอังกฤษผมว่าจะวางไว้ สาม detail ต่อไปนั่นนะครับก็คือในเรื่องของการ self practice กับ self learning กับ media ผมก็จะวางไว้ สาม detail และสุดท้ายก็คือคุยกับมนุษย์ ผมก็จะวางไว้ สาม detail ก็คือ สาม รายละเอียดอ่าดังนั้นเรามาลองดูตัวอย่าง ยังไม่ต้องพูดภาษาอังกฤษนะครับ เอาแค่พูดภาษาไทยให้รอดๆกันก่อนนะครับอ่ะดังนั้นถ้าคุณถามมาว่าอยากพูดภาษาอังกฤษเก่งต้องทำอย่างไรนะครับ ได้เลยครับ ดังนั้นวันนี้ผมอยากจะบอกว่ามันจะมี สาม เทคนิคเนี่ยนะครับที่จะทำให้คุณนั้นเก่งภาษาอังกฤษได้มากขึ้น อันดับที่หนึ่งนะครับก็คือเรานั้นจะต้องเข้าใจนะครับว่าถ้าเราอยากจะมีทักษะในการสื่อสารคือฟังพูดอ่านเขียนเนี่ยนะครับ เราก็จะต้องมีความรู้และแน่นอนครับถ้าอยากจะมีความรู้ภาษาอังกฤษ เราก็จะต้องไปเรียนรู้นะครับจากแหล่งความรู้ที่แตกต่างหลากหลายมากมายที่มีกันอยู่นั่นเองครับ อย่างเช่นอันดับที่หนึ่งเลยนะครับก็คือแนะนำครับว่าโรงเรียนภาษาอังกฤษนะฮะก็ยังมีทั่วประเทศตามห้างต่างๆนั่นนะครับก็ลองไปเรียนภาษาอังกฤษนะฮะตามโรงเรียนต่างๆฮะผมมีโรงเรียนหรือเปล่าล่ะครับ <laughs> สมัยก่อนเคยมีครับให้ดูภาพมีที่พระรามเก้านะฮะตรง อาร์ ซี เอ Central World Central ลาดพร้าวนะครับแต่ หลังโควิดมาก็ก็ต้องก็ต้องปิดไปนะครับนะฮะแต่ก็แน่นอนครับผมก็ยังแนะนำนะครับว่ามันก็จะมีโรงเรียนดีๆ ที่สามารถไปเรียนหรือไปฝึกกันได้นั่นเองครับอันดับที่สองเนี่ยนะครับแน่นอนครับก็คือเราสามารถที่จะไปเรียนภาษาอังกฤษนะครับแบบออนไลน์นะฮะในพวกแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยนะครับเช่นอันหนึ่งที่ผมก็เคยได้มีการทำงานกับเขาเลยนะครับก็คือแอปพลิเคชันที่ชื่อ iTalki หรือ Engoo อะไรเงี้ยนะครับซึ่งนะฮะแอปต่างๆพวกนี้เขาก็จะเป็นแอปที่สามารถที่จะไปฝึกและไปเรียนภาษาอังกฤษกับครูฝรั่งตัวเป็นๆเนี่ยนะครับครูฝรั่งตัวเป็นๆในเพจหรือในแพลตฟอร์มของเขานั่นเองครับก็ลองไปศึกษากันดูเนี่ยนะครับว่าวันละ สามสิบ นาทีลองเรียนลองฝึกกับเขาดูเนี่ยนะครับแบบนะเป็นเรียนสดอะนะครับกับฝรั่งทั่วโลกนะครับและแน่นอนครับอันดับ สาม ก็คือก็เรียนออนไลน์เนี่ยนะครับกับครูสอนภาษาอังกฤษที่เราชอบ เช่นอาจารย์คริสหรือครูคริสนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนครับเราก็มีคอร์สสอนภาษาอังกฤษเป็นประจำเนี่ยนะครับทุกๆเดือน ซึ่งคลาสของเดือนนี้นะครับจะชื่อว่า The Art of Public Speaking นั่นเองเนี่ยนะครับก็คือศิลปะในการสื่อสารนะครับในสาธารณะในหลากหลายรูปแบบ เช่นที่ผมกำลังทำอยู่ตอนนี้นั่นเองครับ แนะนำนะครับว่าเรียนคอร์สสอนภาษาอังกฤษแบบออนไลน์เนี่ยนะครับกับครูที่เราชอบมากกว่า หนึ่ง ท่านนะฮะบางท่านอาจจะชอบผม ผมดีใจแล้วผมก็ขอบคุณนะฮะแต่ผมก็จะแนะนำนะครับว่าฝึกแล้วก็เรียนรู้กับครูท่านอื่นๆกันบ้างก็จะดีนะครับ เพราะว่าเราจะได้ดูว่ามันจะมีทั้งความเหมือนความคล้ายและความต่างอย่างไรกันบ้าง ดังนั้นสรุปนะครับเรียนภาษาอังกฤษกับพวกโรงเรียนสอนภาษาอังกฤษต่างๆ ที่อยู่เนี่ยนะฮะตามห้างหรือตามสถานีต่างๆแบบ on site นะครับแบบ in person ที่จริงกับคนจริง สอง ก็คือไปเรียนภาษาอังกฤษกับพวกแอปพลิเคชันต่างๆนั่นนะครับสามก็คือให้เรียนภาษาอังกฤษออนไลน์กับครูที่เรารักหรือเราชอบเนี่ยนะฮะซึ่งครูก็มีเยอะแยะนะครับครูคริสก็มีเนี่ยนะครับสามารถสมัครได้ผมก็คิดเดือนละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็สามารถมาเรียนได้นะครับอาจารย์หลากหลายอาจารย์อดัมไม่รู้แอนดรูบิ๊กโอ้ยนะครับเยอะแยะไปหมดไปลองศึกษาดูแล้วกันนะครับเทคนิคที่สองในการเราจะฝึกภาษาอังกฤษให้ดีขึ้นคือเราจะต้องมีการทำ self learning and self practice กับ media ก็คือกับสื่อที่เราชอบในรูปแบบ edutainment นั่นเองครับคือพูดง่ายๆคือเรียนได้ education จากสื่อ entertainment อันนี้สำคัญมาก เพราะมันต้องสนุกและมันต้องเป็นสิ่งที่เราชอบถูกจริตถูกใจนะครับแน่นอนครับหลายคนก็อาจจะเคยได้ยินครับเรียนภาษาอังกฤษจากหนัง ซึ่งแน่นอนครับการเรียนภาษาอังกฤษจากหนังก็ไม่ยากนะครับหาหนังที่เราชอบแล้วดูหนังเรื่องนั้นนะครับสัก สองถึงสาม รอบรอบแรกอาจจะดูเป็นแบบพากย์ไทยซับไทยให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตร รอบที่สองเนี่ยนะครับก็คืออะไรครับอาจจะดูเป็นพากย์อังกฤษแต่ซับไทยนะฮะหรือพากย์ไทยซับอังกฤษก็ได้นะครับนะฮะอาจจะเป็นเออเธอทำอะไรอยู่เนี่ยแล้วก็ภาษาอังกฤษมันก็จะขึ้นนะครับ What are you doing อะไรเงี้ยใช่ไหมเนี่ยนะครับแล้วรอบ สาม ก็ให้เป็นพากย์อังกฤษและซับอังกฤษนี่นะครับแล้วแน่นอนครับพยายามฟังพยายามอ่าน และพยายามพูดตาม ชอบประโยคไหนศัพท์ไหนก็ลอง pause แล้วก็จดมาใส่สมุดโน้ต เพื่อเราจะได้กลับไป follow up ได้ตลอดสัปดาห์ เพลงก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่สำคัญนะครับ ตอนเด็กผมก็ฝึกภาษาไทยจากการฟังเพลง แต่ไม่ใช่แค่ฟังแบบนะฮะแบบคนเขาเห่าๆไปตามดนตรีโดยที่เราไม่รู้ว่าเขาร้องอะไร หาเพลงที่เราชอบนักร้องที่ใช่กับเรา แล้วก็เอาเนื้อร้องของเขาเนี่ยนะครับมาอ่านแล้วก็มาฟังแล้วก็มาร้องตามเนี่ยนะครับ แล้วพยายามเข้าใจว่าเพลงนั้นมันเกี่ยวกับอะไร และแต่ละประโยคนั้นแปลว่าอะไรก็จะยิ่งดีนะครับอันดับที่สามนะครับก็คือดูสื่อสนุกๆที่เราชอบในพวก YouTube เนี่ยนะฮะอย่างเช่นผมเป็นคนที่ชอบดูฟุตบอลเมื่อไหร่ที่นะครับฟุตบอลก็เตะกันจบเนี่ยนะฮะผมก็จะดูพวกรีวิวฟุตบอลทั้งเป็นภาษาไทยกับภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับผมเป็นคนที่ชอบเออกีฬากอล์ฟผมก็จะดูเนี่ยนะครับคลิปเกี่ยวกับกอล์ฟทั้งเป็นภาษาอังกฤษกับภาษาไทยเดี๋ยวนี้มาทำคลิปของตัวเองนั่นนะครับชื่อ Mission to the Pro ใน YouTube ไปลองดูกันได้นะครับแล้วเราก็ฝึกนะฮะฟังแล้วก็อ่านแล้วก็พูดตามจากสื่อพวกนี้นะครับหรือแน่นอนครับก็จะดูด้วยนะครับพวกคลิปหรือสื่อต่างๆที่ครูสอนภาษาอังกฤษเขาก็ผลิตกันเยอะแยะนะครับเช่นอาจารย์คริสก็มีสื่อเยอะมากมี Chris Jobs เนี่ยนะครับผม Chris Delivery Cat English หรือเยอะแยะมากมาย หรือจะเป็นพวกพอดแคสต์ก็ได้อะไรเงี้ยนะครับคือพูดง่ายนะครับก็คือเรียนภาษาอังกฤษฝึกพูดตามเนี่ยนะครับคือสิ่งที่สำคัญที่สุดคือต้องฟังอ่านและพูดตามเข้าตาออกปากเข้าหูออกปากไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับจากสื่อที่เราชอบก่อนที่ภาษาอังกฤษของคุณจะไปที่ชอบที่ชอบ แล้วก็สุดท้ายนะครับอันดับที่ สาม ก็คืออยากเก่งภาษาอังกฤษก็จะต้องมีการไปพูดคุยกับต่างชาติเยอะๆหลังจากที่เราได้เรียนในห้องเรียนกันมาบ้างแล้วเนี่ยนะครับหรือได้เรียนกับคอร์สต่างๆ สอง ก็คือได้ฝึกกับสื่อต่างๆเนี่ยนะครับเราก็จะต้องออกไปเนี่ยนะครับไปลองฝึกพูดกับชาวต่างชาติกันดูเยอะๆเนี่ยนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าเทคนิคที่ผมจะฝากไว้วันนี้นะครับคืออยากพูดภาษาอังกฤษได้เก่ง ก็จะต้องเป็น Public Speaker ที่ดีนั่นเองครับซึ่ง Public Speaker ที่ดีก็จะมีหลายศาสตร์หลายศิลป์นั่นเองนะครับเช่น อันดับที่หนึ่งแล้วนะครับก็คือเป็น conversation นั่นเองครับ conversation ก็คือการถามเยอะตอบยาว เราก็จะต้องสามารถที่จะถามเขาได้เยอะขึ้นนะฮะและ สอง คือเวลาเขาถามอะไรมาเราก็ต้องพยายามตอบได้ยาวขึ้นอ่านั่นนะครับแล้วก็แน่นอนเนี่ยนะครับพยายามหาเรื่องที่จะมาคุยกันนั่นนะครับเพื่อที่จะหาสิ่งที่เรามีความเหมือนกันหรือความคล้ายกัน ผมยกตัวอย่างนะครับอ๋อแล้วอยากจะบอกว่าการพูดเนี่ยนะฮะเวลาเรามีหัวข้อหรือประเด็นต่างๆ มาวางไว้ตามตามประเด็นต่างๆ แล้วการยกตัวอย่างไปเรื่อยๆ อย่างเช่นที่ผมกำลังทำเนี่ยจะเป็นการทำให้คนนั้นได้พักๆนะฮะแล้วก็ได้ย่อยข้อมูลนะฮะแล้วก็จะได้เห็นตัวอย่างที่สนุกง่ายและก็ใช้ได้จริง จะได้ทำให้ทฤษฎีมันเข้าใจได้ง่าย ยกตัวอย่างนะครับวันนี้ผมเนี่ยนะครับพาน้องวิลคือลูกชายคนเล็กผมเนี่ยไปที่ โรงพยาบาลรามานะครับลูกชายคนเล็กผมจะมีปัญหาเรื่องไตนะครับผมก็นะฮะนั่งอยู่นะครับรออยู่ในรถนั่นแหละนะครับอยู่ข้างถนนนะครับเพื่อจะรอไปรับเขาก็อยู่ดีก็มีคุณป้าคนหนึ่งฮะมาเคาะประตูเนี่ยนะฮะแล้วก็นะฮะคุณป้าแก่ๆคนหนึ่งแล้วแกก็มามาเหมือนกับมาขอเงินผมอะนั่นนะครับมาขอเงินผมเขาก็อยากจะขอเงินผมสักห้าสิบบาทไปกินข้าวผมก็เลยถามเข้าไปว่าอ้าวแล้วทำไมป้าไม่มีเงินล่ะอ่ะก็ชวนคุยใช่ไหมถามเยอะตอบยาวนะป้าก็ก็พยายามตอบนะครับตอบยาวใช่ไหมตอบยาวก็อ๋อป้าก็มาโรงพยาบาลรามาแต่ก็จนไม่มีเงินก็เดินทางมาจากต่างจังหวัดแล้วก็จะมีญาติมาเขาจะโอนเงินมาให้แต่เขายังไม่ได้โอนมาป้าก็หิวแล้วก็นั่งรอลูกชายใช่ไหมอ๋อเหรอครับอ๋อแล้วลูกชายเขามารักษาตัวหรือป้ารักษาตัวอ๋อลูกชายมารักษาตัวลูกชายก็เป็นโรคไตแล้วก็ต้องมามาฟอกไตเนี่ยเนี่ยนะก็ป้าก็เลยหิวข้าวต้องนั่งรอเนี่ยป้าก็บอกว่าฟอกไตเสร็จปั๊บผมก็เลยชวนเขาคุยต่อว่าแล้วฟอกไตมานานยังแล้วจะไปมีการเปลี่ยนไตหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับแล้วป้าเขาก็เหมือนกับเหมือนก็คงจะงงนะครับว่าอะไรผมก็เลยบอกว่าเนี่ยลูกชายผมคนเล็กก็มีปัญหาเรื่องไตเหมือนกันนะครับแต่ยังไม่ต้องถึงฟอกไตหรือทำอะไรนะพอมันเกิดอะไรครับมันเกิด spark ในการถามเยอะผมก็ถามคุณป้าแล้วคุณป้าก็ไม่ได้แค่มาเหมือนกูจะเอาตังค์มึงอ่ะคือกูก็ยินดีที่จะตอบมึงแล้วแกก็ถามผมมาสนใจตัวผมผมก็สนใจตัวเขาใช่ไหมแล้วก็ถามไปถามมามาเจอสิ่งที่เรามีความเหมือนกันก็คือ find something in common ใช่ไหมเรา find something in common ก็คืออะไรครับมีสิ่งที่เรามีความเหมือนกันปั๊บเนี่ยนะครับมันก็เลยเกิด spark ในการสนทนาและความสัมพันธ์รู้สึกเอ้ยถูกจริตถูกใจผูกพันกับป้าคนนี้มากขึ้นเพราะว่าเฮ้ยคุณป้ามีลูกชายที่มีก็คงจะเป็นลูกชายคนโตแล้วนะนะผมก็มีลูกชายที่มีปัญหาเรื่องไตสุดท้ายผมก็เลยให้ตังค์ป้าไปนั่นแหละครับบอกว่าป้าครับเอาตังค์ไปนะนั่นนะครับก็ก็ป้าก็ไปทานข้าวกันไปดังนั้นอยากจะฝากบอกนะครับว่าการที่เราจะสามารถเจอเจอและพูดคุยกับคนในสาธารณะก็คือพูดง่ายคือคนที่ไม่สนิทหรือคนที่เราไม่ได้คุ้นเคยเนี่ยนะครับและสามารถที่จะพูดคุยกับเขาในหลากหลายวิธี Public speaking เนี่ยนะครับไม่จำเป็นจะต้องขึ้นเวทีและพูดกับคนเป็นสิบเป็นร้อย Public speaking คือการพูดนะฮะหน้ากล้องนี่ก็ถือว่าเป็น public speaking การพูดกับคนคนหนึ่งในสาธารณะแบบยังไม่รู้จักกันเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับถามเลยมาการสัมภาษณ์เอ่ยเนี่ยนะครับหรือการต้องไปคุยการระดมสมองการนำเสนอการขายของการเล่าปัญหากับทางออกโอ้ยมันจะมีเทคนิคหลากหลายมากๆเช่นคลิปเนี้ยที่ผมกำลังสอนคุณดังนั้นอยากจะบอกเลยนะครับว่าถ้าอยากจะเก่งภาษาอังกฤษอย่าลืมนะครับขอสรุปนะฮะว่ามันจะต้องไปเรียนภาษาอังกฤษกับครูตามโรงเรียนสองคือฝึกกับสื่อต่างๆและสามคือลองไปพูดคุยกับมนุษย์เยอะๆที่เราอาจจะยังไม่รู้จักนั่นเองหรือหรือแม้กระทั่งคุยกับคนที่เรารู้จักได้ได้เยอะขึ้นนะเนาะนะครับแล้วก็เลยอยากจะฝากไว้เลยนะครับว่านี่ก็คือเรื่องราวของ the rule of three นะครับการแบ่งเรื่องออกมาเป็นสามนะครับแต่ถ้าใครนะครับอยากจะรู้เทคนิคดีๆในการเป็นนักเล่านักพูดผมบอกเลยนะครับว่าผมเองก็ไม่ได้เป็นคนเรียนเก่งเรียนสูงอะไรมาขนาดนั้นแต่ผมนั้นก็พึ่งพาเทคนิคและเรียกว่าศาสตร์และศิลป์ของการเป็นนักพูดที่ทำให้ผมนั้นมีวันนี้มาได้และทำให้ผมมีเงินล้านเนี่ยนะครับมา โอ้ยหลายล้านแล้วล่ะครับ รวมถึงหัวที่ล้านเนี่ยนะครับเดี๋ยวตีเลยนะครับมาอำกันเพราะนั้นก็อยากจะฝากบอกนะครับว่าถ้าใครอยากจะเรียนรู้เทคนิคดีๆในการที่เราจะเป็นนักพูดหรือนักเล่า หรือที่เราพูดในเรื่องราวต่างๆเนี่ยนะครับก็เรากำลังจะเปิดคลาสนะครับในทั้งเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับกับ The Art of Public Speaking ศิลปะของการเป็นนักพูดเนี่ยนะฮะในสาธารณะที่เป็นระดับนานาชาติก็แน่นอนเป็นภาษาอังกฤษ คลาสนี้จะเป็นคลาสใน Zoom นะครับแต่เราก็จะลงนะฮะคลิปใน Facebook Live ด้วยนะครับ ไม่มี Facebook Live เรียนกันใน Zoom เท่านั้น ซึ่งในแต่ละคลาสนะครับผมก็จะมีหัวข้อต่างๆ ที่จะให้นักเรียนเนี่ยนะครับ มาพูดคุยกันเนี่ยนะครับ ตามที่เราได้กำหนดนักเรียนก็ต้องเตรียมเรื่องราวมาเตรียมภาษาอังกฤษมา ผมก็จะบอกนักเรียนครับว่าถ้าภาษาอังกฤษยังไม่มั่นใจหรือยังไม่แม่นก็เป็นภาษาไทยก่อนก็ได้นะ แต่สำคัญที่สุดคือเราจะมาฝึกเทคนิคของการเป็นนักพูดหลากหลายเทคนิคนั่นเองครับคอร์สนี้ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเองนะครับโอ้โห แถวบ้านคือถ้าคุณไปเรียนเนี่ยเป็นพันเป็นหมื่นนะครับแต่เนี่ยเราเรียนกันในออนไลน์สนุกๆเนี่ยนะครับแต่รับรองว่าจะได้ประโยชน์ได้ประเด็นความรู้ แล้วก็เทคนิคในการพูดคุยที่เก่งขึ้นอย่างแน่นอนนั่นเองครับเรียนกันทั้งหมด สิบ ครั้ง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทกับผมอาจารย์คริสเรียนกันสดในวันเวลาตามที่เรากำหนดไว้ตรงนี้นะครับแต่ก็จะบอกไปก่อนว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงของวันเวลากันบ้าง ในเดือนนั้นถ้ามีงานหรือมีประเด็นต่างๆเข้ามาในชีวิต แต่ก็เอาเป็นว่าเราสอนกันเกิน สิบ ครั้ง และเวลาครั้งละ สอง ชั่วโมง ก็เกินเวลาให้ทุกครั้งอยู่แล้วไม่เชื่อไปถามนักเรียนที่เขาเรียนกันมาเป็น สิบ สิบ ครั้งหรือเรียนกันมาหลายครั้งแล้วนะครับดังนั้นอย่าลืมนะครับอยากจะเป็นคนที่เก่ง วันนี้ผมฝาก rule three หนึ่งอันนะครับอยากเป็นมนุษย์มีความสำเร็จนะครับและความสุขก็ต้องเป็นมนุษย์ สาม X นะครับ X ที่ หนึ่ง ก็คือต้องมี expertise ก็แปลว่าต้องเป็นความเชี่ยวชาญความรู้เชิงลึกเกี่ยวกับสิ่งที่คุณนั้นเรียนมาหรือทำอยู่นะครับก็คือทำงานวงการไหนก็ต้องเป็นคนที่เป็นระดับ expert คือผู้เชี่ยวชาญคือ expertise ความรู้นะครับหรือความเชี่ยวชาญ สอง คือต้องมี experience นะครับหรือ experiences ต้องมีประสบการณ์เยอะๆ ต้องผ่านอะไรมาเยอะ และต้องเป็นทั้งเรื่องดีและเรื่องร้ายๆ เพราะจะได้รู้ว่าคนนี้เก่งจริง ผ่านทุกเรื่องทุกแบบทั้งดี และหนักหนาสาหัสก็ผ่านมาหมดแล้ว แต่ X ที่ สาม คืออะไรครับ คุณมีทั้ง expertise ก็คือความรู้ความเชี่ยวชาญ คุณมีทั้ง experiences ก็คือประสบการณ์เยอะแยะ ประสบการณ์ช่ำชอง แต่คุณไม่สามารถได้ถ่ายทอดความรู้หรือสิ่งที่คุณผ่านและเจอเจอมา หรือคุณที่คุณคิดหรือมีไอเดียมา แล้วโลกจะไปรับความเจ๋งของคุณได้อย่างไร ดังนั้นคุณต้องมี X ที่ สาม คือ expressive communication การถ่ายทอดในเชิงอะไรครับ ในเชิงแสดงออกเชิงบวก ถ้าคุณเงียบหน่อยพูดน้อยก็จะ passive ถ้าคุณแรงหรืออาจจะเยอะก็อาจจะเริ่มดูเป็น aggressive passive ก็น้อยไป aggressive ก็อาจจะแรงหรือเยอะไป แต่ถ้า expressive จะทำให้คุณนั้นเก่งและรับรองครับว่าคุณจะเจ๋งในสายตาทั้งคนไทยและชาวต่างชาติอย่างแน่นอนครับ